เฮ้ยทุกคนใน TikTok บอกว่าน้ำทะเลที่บางแสนกลายเป็นสีเขียวตอนกลางคืนเรืองแสงได้ด้วย
แถม
จริงดิ แล้วจะเป็นยังไงถ้าเราเก็บน้ำทะเลบางแสนมาไว้ที่บ้านตอนกลางคืนจะเรืองแสงไหมไปลองกันเลย
และ
จริงๆแล้วที่น้ำทะเลมีสีเขียวเพราะในนั้นมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่าแพลงก์ตอนเป็นจำนวนมากทีมงานบอกว่าอย่าเอามาเลี้ยงคู่กับมาริโมะจะรอดไหมเนี่ยช่วยกันตั้งชื่อน้องแพลงก์ตอนกันไว้ก่อนเลยเพราะเราต้องใช้หลายชื่อเลยค่ะทุกคนเดินทางกันมาถึงจังหวัดชลบุรีที่ทะเลบางแสนนี้เรามาวันที่
ที่ ที่ เดิน ทริป
สิบเจ็ด ค่ะทุกคนคงมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบางแสนกันเยอะเลยนะคะ
ยัง
แต่ใครจะมาเที่ยวบอกเลย สู้กลิ่นกันหน่อยนะคะทุกคน เพราะกลิ่นของน้ำตอนนี้แรงมาก ถึงหน้าตาจะเหมือนชาเขียวก็เถอะจะลองตักน้ำทะเลสีเขียวกลับบ้านดูนะคะ โอ้โหทุกคนนี่น้องๆว่ายน้ำเต็มเลยใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้
ตั้งชื่อกันเข้ามาเลยต้องใช้หลายชื่อแน่นอนกลับบ้านกันเลยค่ะทุกคน
รีบ
เห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงฟ้ามืดแล้วมาดูกันว่าจะเรืองแสงไหม
เดี๋ยว
มาดูกันเลยค่ะ จากที่เราเก็บน้ำทะเลบางแสนสีเขียวกลับบ้านมา ตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงได้แบบนี้อยู่หรือเปล่า เมื่อคืนเราเดินทางกลับมาถึงบ้านก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วค่ะดีๆทีมงานก็เตรียมอ่างน้ำในบ้าน
อยู่
เขาบอกว่าถ้าคลิปนี้ถึง เจ็ดหมื่นใจจะลองน้ำทะเลมาใส่อ่างน้ำค่ะ ทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนได้กี่ใจแล้วถึง เจ็ดหมื่นหรือยังนั่งลองวางไว้บนโต๊ะแล้วปิดไฟแค่เอาไฟฉายส่องก็เห็นแพลงก์ตอนตัวเล็กๆเต็มเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยตั้งชื่อเอาหมดทุกชื่อเลยจ้า แต่น้องก็ไม่เรืองแสงดีนะที่รู้จัก TikTok เห็นคลิปที่เขาเขย่าขวด เจ้าแพลงก์ตอนพวกนี้จะเรืองแสงได้ก็ต่อเมื่อตกใจหรือได้รับการกระทบกระเทือน เราเลยลองค้นน้ำไม่น่าเชื่อมันเห็นแสงอะไรเลยอะทุกคนว่ามันเรืองแสงไหมคะทีมงานรีบให้เอาไปเทในอ่างแต่กลิ่นเหม็นมาก ยังไงช่วยกดใจให้เขากันหน่อยจ้า คลิปนี้มาตามสัญญา ถ้าเราเอาน้ำทะเลเรืองแสงที่บางแสนใส่อ่างอาบน้ำมันจะเป็นยังไง
มา มัน
เดินทางหลายร้อยกิโลเมตรจากนครสวรรค์มาชลบุรีที่นี่แล้วค่ะ บางแสน กว่าจะมาถึงก็ฟ้ามืดพอดี รีบตักน้ำใส่อ่างกันเลย ตักตั้งแต่กลางคืนยันเช้าอีกวันตื่นมาสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ ตกใจมาก น้ำทะเลบางแสนใสแล้ว แต่เวลาลงน้ำทะเลมีใครรู้สึกแสบๆบ้างไหม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในน้ำทะเลตอนนี้จะมีอะไรอยู่บ้าง คลิปนี้ไม่มีต่อ เดี๋ยวให้คนส่องกล้องจุลทรรศน์ส่องให้ดูเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำทะเลบางแสนไม่มีแพลงก์ตอนที่ทำให้น้ำทะเลเป็นสีเขียว หรือเรืองแสงตอนกลางคืนได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีแพลงก์ตอนอื่นๆ ตามธรรมชาติเฮ้ยนี่คือแพลงก์ตอนสัตว์ตระกูลหนอนทะเล น้องมีครีบเอาไว้ว่ายน้ำโต้คลื่นด้วยค่ะ น้องน่ารักไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์นะคะ ช่วยกันกดใจคอมเมนต์แชร์คลิปนี้ชวนเพื่อนมาเที่ยวบางแสนกัน มาเที่ยวบางแสนกันเถอะ